สวัสดีครับ นี่ก็ จะมาสร้างแบบ เร่งรัดให้นะครับ ผมอวนนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะสร้างประมาณสัก 3-4 หลัง เป็นแบบเล็กๆให้ดูนะครับ ขออนุญาตก่อนนะครับ ช่วงนี้สอบนะครับก็ เลยไม่ค่อยมีเวลาสร้างนะครับ อันนี้ก็ สร้างเพิ่งสร้างเมื่อกี้เองครับ <laughs> นี่ก็ ไม่ถึงกับใหญ่นะครับ ก็เล็ก อาจจะแบบมีห้องครัวห้องน้ำแต่ละหลังนะครับ แบ่งกัน แบบน่ารักน่ารักนะครับ แบบแนว พวกคาวบอยอะไรเงี้ยครับ แต่นี่ไม่ได้แต่งสี ต้องเอาไปแต่งสีกันเองนะครับ มันจะได้เหมือนแนวคาวบอยขึ้น นี่ก็จะเป็น ไว้จัดงานเลี้ยงนะครับ มีอยู่2ที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บ้านเล็กๆนะครับ สียังไม่ครบถ้วนด้วยครับ โอเค น่าจะครบละ ง่ายๆนะครับ กับบ้านเล็กๆนะครับ ส่วนภายในก็ ประมาณนี้ครับ ไม้ไม่ใส่เลย โอเค สี่ห้อง สี่ห้องเอา ผมจะใช้สีห้องแทบทุกหลังจะเป็นสีขาวนะครับ เพราะว่า มันจะช่วยเรื่องแสงเข้ามาครับ ทำให้ สิ่งของที่เราจัดวางลงไปดูรู้สึกว่ามีความโดดเด่น นะครับ อย่างเช่นเราเอาเตียงมาวางไว้นะครับ เราก็จะรู้สึกว่า เตียงแต่ละอันที่เราจะวางเนี่ย ต่อให้มันสีอะไรก็ตาม พอวางปุ๊บมันจะรู้สึกโดดเด่นขึ้นมาทันที นะครับ มันจะรู้สึกว่าเหมือน เหมาะ ไม่ว่าคุณจะเอาเตียงอย่างอื่นลงไปก็จะรู้สึกว่าเหมือนเหมาะกับบ้านหลังนั้นๆนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าใช้สีขาวเป็นสีห้องนะครับ มันจะรู้สึกว่า เหมาะ ที่จะ เอาอะไรก็ตามที่เป็นเตียง ลงไปปุ๊บจะรู้สึกว่าโอเคเลย สีเขียวก็ได้ มันก็จะรู้สึกเหมือนพอดี balance จริงไหมครับ ถ้าเราลองมองเผินๆนะครับ มองปุ๊บก็โอเคเลย อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะรู้สึกว่าโอเคไปหมด ถ้าเราใช้ ห้องที่เป็นไปด้วยสีขาวนะครับ มันจะเกินมากครับ ส่วนโต๊ะข้างนะครับ แนะนำให้เป็น แบบโล่งๆดีกว่าครับ ถ้าจะเป็นห้องแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ถ้าห้องหรูเราก็ ใช้โต๊ะที่แบบว่า เต็มนะครับ ตู้แบบเต็มๆนะครับ ส่วนโคมไฟนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ เพราะว่า หาเข้ายากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นลายการ์ตูนหมดแล้ว ง่ายๆนะครับ ส่วนมากก็จะมีอะไรบ้างในความเป็นจริงก็จะมีพรมใช่ไหมครับ ก่อนขึ้นเตียงใช่ไหมครับ เราก็หาพรมมาใส่ไว้ พรมแบบครึ่งก็ได้ครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง แล้วก็วางไว้แค่นี้เองครับ อยากหาทีวีเล็กๆก็ตั้งเอามาใส่ได้เลย แต่มันก็จะไม่เหมาะใช่ไหมครับ ถ้า เราแยกโซนดีกว่า มันจะเหมาะกว่าใช่ไหมครับ ถ้าขนาดห้องไม่พอก็ กะดูดีๆนะครับ เพราะว่ามันมีหลายมุมอยู่เหมือนกัน อย่างนี้ก็ได้ครับ ก็เดินเข้ามาก็ไม่ชนนะครับ แต่ถ้ากลัวชนเราก็ขยายบ้านเอานะครับ เพราะว่า นี่ก็ แบบง่ายๆครับ อะไรก็ได้อย่าขาดต้นไม้นะครับ แต่คนส่วนมาก โดยเฉพาะผม ผม ไม่ค่อยเอาต้นไม้ลงสักเท่าไหร่ นะครับ มันจะรู้สึกว่าเหมือนเกะกะ ห้องหนึ่งเราสามารถ เขาเรียกนะต้องทำให้ได้ ใน 1 ห้อง 2 อย่างถึง 3 อย่างขึ้นไปนะครับ ห้องหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะได้ดูรู้สึกว่า เหมือนครบถ้วนแล้วห้องอื่นๆก็จะได้ไม่อึดอัดจนเกินไปอย่างเช่นห้องนี้ก็จะเป็นเอาเป็นห้องครัวก็ได้ครับ ห้องครัวนะครับมีอะไรบ้างมีเตานะครับมีตู้เย็น แล้วก็มีอะไรเอ่ย โต๊ะไว้ทำกับข้าว2ที่ใช่ไหมครับ เครื่องกันไฟไหม้ครับ อย่าลืมสัญญาณกันขโมยครับ ส่วนตู้ไมโครเวฟก็จะมีอยู่ด้านล่างนี้อยู่แล้วนะครับมันก็ ไม่ค่อยจะจำเป็นสักเท่าไหร่ส่วนมากก็จะมีซิงค์ที่ไว้ล้างมือใช่ไหมครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย อาจจะเป็นเรื่องของม่านนะครับ ที่จำเป็นที่จะต้องเอามาใส่ด้วย อันนี้ก็ใส่ให้มันรู้สึกเหมือนครบถ้วนมากกว่านะครับ ถ้าอย่างนี้ฝุ่นมันจะเกาะไปนะ เอาแบบง่ายๆก็แล้วกัน ไว้ฝั่งเดียว จะดูเก๋กว่า โต๊ะอาหาร ไม่ขอหรูดีกว่าเนาะ ท่าทางจะแน่นนะเนี่ย งั้นก็ เป็นห้องครัวไปอย่างเดียวเลยก็ได้ ไม่ซีเรียสอยู่แล้วด้านนอกมีที่กินเยอะ ถ้าหน้าฝนจะเป็นยังไงวะไม่อยากจะนึก <laughs> พยายามเร่งแล้วนะครับเพราะว่า YouTube เดี๋ยวนี้เขารู้สึกว่าเหมือนกำหนดเวลาในการทำคลิปวิดีโอยังไงไม่รู้เลยต้องรีบไปหมด ถ้าดูไม่ทันก็กอกันเอาเองนะครับ สงสารจังเลยหน้าฝน สักนิดสักนิด สักนิดแล้วกันสักนิดแล้วกันเอาอะไรดีหลังคาสักหน่อยมะ กันไว้หน่อยดีกว่า สงสารนะเนี่ย กลัวไม่มีหลังคา ในหน้าฝนนะเนี่ย หลบไปหน่อย ขอพื้นที่สักนิด โอเค ด้านอีกด้านหนึ่ง เรียบร้อย แล้วก็ลบเสาทิ้งไปนะครับ ทำไมวางไม่ได้วะ ช่างมัน ไม่เป็นไร เรารีบ โอเค มีที่กินข้าวในร่มแล้ว หมูหมู อย่าไปซีเรียส ชีพละ ชีพละ โอเค มาเริ่มกันใหม่ เมื่อกี้รู้สึกว่าถ้าเราไม่ใช้เสานี้ วางหลังคาไม่ได้เลยนะเนี่ย ลืมนึกไปเลย เราก็เอาแบบเฉพาะครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่า หลังคามันจะไปชนอีกหลังหนึ่งด้วย ลืมคิดไปเลย ชอบสีขาว ไม่รู้สิ ไม่เป็นเพราะอะไรชอบสีขาว รู้สึกมันง่าย กับการตกแต่ง ใช้ทีไรก็ขึ้นทุกที มัน คิดว่ามันเข้านะครับ มันก็รู้สึกว่าโอเค ต้องไปตกแต่งอีกนิดนึงนะครับ ถ้าใครอยากจะสร้างบ้านแบบนี้นะครับ มันอาจจะยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ ตกแต่งลูกเล่นหลังคาสักนิดนึงก็ได้นะครับ กรรม บ้านเล็กๆไม่สมควรจะมีเนอะ คิดว่าไหมครับ นี่ผมเอาลูกเล่นจากบ้านหลังใหญ่ๆมาใช้ ถ้าใหญ่ๆก็น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าที่จะเหมาะ แต่สีไม่ให้เลย โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามผลงานมาตลอดครับ